dt175 ถังอูฐคันนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับ หลังจากที่ผมแปลงใส่จานไฟ JR ก็สตาร์ทติดแล้ว แล้วคราวนี้มีเสียงดังที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันเลยนะครับว่ามันดังจากอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดเสื้อสูบ dt175 กันนะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดท่อไอเสียก่อนนะครับน็อตท่อไอเสียจะมีตรงนี้กับตรงข้างหลังที่ปลายท่อนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกแล้วก็น็อตคอท่อจะมีเบอร์ 12 2 ตัว แล้วเสื้อสูบเนี่ยจะเป็นเบอร์ 14 นะครับ เบอร์ 14 ฝั่งละ 2 ตัวนี้ 2 ฝั่งนี้ 2 น็อตฝาสูบนี่รู้สึกน่าจะมีประมาณ 6 ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมถอดน็อตท่อเสร็จแล้วนะครับ ถอดไว้บ้างแล้ว โอเคขยับแล้วเดี๋ยวไปเอาท่อออกฝั่งนู้นกันนะครับ เมื่อน็อตคอท่อบริเวณเนี้ย2ตัวออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลย ขยับหามุมนิดนึงก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องแกะคาร์บูเรเตอร์ออกก่อนด้วย คาร์บูเรเตอร์นี่ก็ แกะออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปอดด้วยนะครับสำหรับ dt175 ตัวนี้จะมีปอด น็อตตีนเสื้อมี4ตัว น็อตฝาสูบน่าจะมีประมาณ6ตัวนะครับ โอเคเราก็ แกะปอดออกนะครับ มันจะมีเข็มขัดอยู่บริเวณนี้เอาครีมบีบนะครับ เอาบีบเข็มขัดออก โอเคออกเรียบร้อยแล้วก็ ดึงออกได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน็อตฝาสูบนะครับ มันจะเป็นเบอร์12นะครับ เนี่ยจะอยู่บริเวณเนี้ย บริเวณนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยเป็นบล็อกยาวเบอร์12นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาหัวเทียนออกก่อนจะได้ไม่เกะกะนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ ลูกค้าก็อยากเปลี่ยนเสื้อใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าเสื้อตัวนี้ ทำมานะครับเขาก็ทำมาแล้ว รู้สึกว่ามันจะเปิดมาเยอะรอบสูงนะครับ เดี๋ยวเปิดยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ มีน็อตอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆนะครับ น็อตนี่ก็บางตัวนี่ก็ไม่แน่นนะครับ บางตัวก็แน่นนี่ ไม่รู้ว่ายังไง จะถอนหรือเปล่านะครับ โอเคคลายเสร็จแล้วก็เราก็สามารถใช้มือหมุนได้นะครับ น็อตนี่มีอยู่6ตัวนะครับเป็นน็อตเบอร์12ถ้าเป็น dt125 ก็จะเป็น4ตัวนะครับ โอเคหมดไป4ตัวแล้วนะครับเหลืออีก2ตัวโอเคเดี๋ยวใช้มือหมุนนิดนึงรู้สึกว่ามันจะติดนะครับเกลียวมันจะฝืดๆยังไงก็ไม่รู้ โอเคออกแล้วล่ะอ้าวยังเดี๋ยวดูนะว่ามีตัวไหนค้างอีกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ออกแล้วตัวนี้ก็ออกแล้วตัวนี้ก็ออกแล้วนี่ก็ออกแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกให้หมด โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวเอา กุญแจมาค่อยๆแงะนะครับน่ะออกแล้ว เวลาแงะฝาพวกเนี้ยเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับถ้าแงะขึ้นก็แงะเลยนะครับถ้ามันไม่ขึ้นนี่อย่าเพิ่งไปฝืนนะครับดูว่ามันติดอะไรไม่งั้นครีบพวกนี้มันจะแตกนะครับเพราะครีบพวกนี้มันแตกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่สวยนะครับแล้วมันจะ ซ่อมแซมไม่ได้เลยต้องซื้อใหม่อย่างเดียว โอเคเดี๋ยวดูลูกสูบกันนี่ลูกสูบนี่ เหมือนเพิ่งคว้านมานะครับ แต่ยังไงก็ต้องถอดดูก่อนเพราะว่า เหมือนฝาสูบเนี่ย ปาดมาแล้วก็ ร่องรอยเหมือน ลูกสูบเคยแตกหรืออะไรมาสักอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์14นะครับฝั่งละ2ตัว ก็ไม่ยากนะครับ มันก็เหมือน รถทั่วไปอ่ะ แต่ถ้าเป็น dt175 นั้น น็อต เสื้อเนี่ยมันจะอยู่ข้างในต้องขันจากบริเวณคีบลงมานะครับ แต่อันนี้จะเหมือน พวก S พวกคอร์ด RXZ อะไรเงี้ยจะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันต่อ นี่เหลืออีก2ตัวก็ใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ เราก็จะได้ดูกันแล้วว่าเสื้อที่ ลูกค้าบอกว่าเขาเปิดมาเนี่ยเขาเปิดมาเยอะยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูเลยว่า มันเป็นยังไงลูกค้าบอกว่าขี่แล้วมัน รอบมันสูงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าเสื้อเดิมมาผมก็จะไม่เปิดอะไร ก็แค่ขูดเขม่าเฉยๆใช้เสื้อเดิมๆมาดีแล้วนะครับสำหรับรถพวกนี้ไม่ว่าเป็น DT 100 DT 125 เงี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นในสนามไม่ได้แข่งขันเนี่ยผมแนะนำเลยว่า เสื้อเดิมเนี่ยดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าโมแล้วจะไม่ดีโมแล้วมันก็ดีนะครับมันแรงรถมันแรงก็จริงแต่มัน ไม่สามารถใช้งาน ปกติในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพราะว่ารถถ้าลองได้โมแล้วก็ต้องขี่แต่รอบสูงๆแล้วพอมาใช้งานตามปกติในชีวิตประจำวันมันก็ จะลำบาก ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ขี่ออกทริปหรือว่า ขี่เล่นธรรมดานี่ไม่ต้องไอ้นี่ดีกว่านะครับ โอเคนี่ขยับแล้วนะครับ เดี๋ยวมันมีน็อตตัวนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งก่อนดีกว่านะครับค่อยจับให้ถนัดเพราะมือนึงจับแล้วมือนึงถ่ายนี่มันก็ลำบากนะครับ โอเคฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้จะ เวลาตั้งกล้องแล้วจะมองเห็นชัดกว่านะครับเดี๋ยว โอเคขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ ลูกสูบ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ลูกสูบแล้วเหมือน ใช้แหวนตัวเดียวด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบซิ่งนะครับ ใช้แหวนตัวเดียวด้วย ครับ โอเคเราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดู ที่เสื้อกันนะครับ ที่เสื้อนี่ แต่งมานะครับ ขัดมา แต่งมาแล้วเดี๋ยวมาดู port ไอเสีย port ไอเสียก็ มีการเปิดมานะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเรามา วัดกันดูเลยนะครับอันนี้นี่นะครับมองดูนะครับอันนี้เปิดมานะครับกับมีเสื้อตัวหนึ่งที่ เจ้าของให้มาไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับอันนี้เห็นนะครับดู port นี่แตกต่างกันเลยนะครับสังเกตอันนี้จะ port ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวดูอีก port หนึ่งนะครับอีกเสื้ออีกตัวหนึ่งนี่ครับมันจะใหญ่กว่ากันหน่อยนึงนะครับเหมือนว่ามันจะเปิดยกมาสูงกว่าเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เวอร์เนียวัดให้ดูนะครับ อันนี้ ที่ผมวัด เมื่อกี้นี้คร่าวๆรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ26นะครับอันนี้นี่ เช็คเวอร์เนียผมอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยว เนี่ยเวอร์เนียวัดอยู่ประมาณ26นะครับแล้วเดี๋ยวดูตัวเนี้ยของเดิมอ่ะ port ไอเสียมสูงอยู่ประมาณ28นะครับ เนี่ยสูงอยู่ที่ ประมาณ28อันนี้ได้อยู่ที่26นะครับ เป็นการวัดคร่าวๆแบบ ไม่ละเอียดนะครับแต่มองดูด้วยตาก็รู้ว่าประมาณนี้นะครับ25 26เนี่ยนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าเสื้อตัวติดรถมานี่เขาเปิดมาประมาณ2มิลนะครับ เนี่ยเปิดมา2มิล แล้วรอบมันก็จะต้องสูงขึ้นนะครับการเปิดยก port ไอเสียให้สูงขึ้นในรอบเครื่องก็จะสูงขึ้นการขี่รอบต่ำก็จะ หายลงไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องตัวเนี้ยของเดิมอ่ะ port เดิมเนี่ย28มิลเนี่ยเขาทำมาสูงอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้ว ลูกค้าก็ขี่กำลังดีแล้วถ้าเราไปยกสูงกว่านี้อีกก็ยิ่งรอรอบเข้าไปใหญ่นะครับเดี๋ยวเทียบตีนเสื้อด้านล่างนะครับว่า จะมีความแตกต่างกันยังไง เห็นไหมครับตัวนี้เปิดแต่อันนี้คือ ก็ อันนี้จะเล็กกว่ากันเยอะแต่อันนี้นี่ ก็เข้าไปได้ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงนะครับโดยรวม ใหญ่กว่ากันหน่อยนึง แล้วฝาสูบก็ ปาดมาด้วยนะครับอันนี้ ก็ปาดมาเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเทียบรายละเอียดอีกทีนะครับว่าจะใช้ฝาตัวไหนแล้วไม่รู้ว่าสเปคมันขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวก็แก้ไขกันไปนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ที่ลูกค้านำมาให้ผมแก้ไขนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการเดิมๆไม่แต่งแล้วเพราะถ้าแต่งแล้วมันรอรอบแล้วใส่ท่อสูบใหญ่ๆมันก็ขี่ใช้งาน ทั่วไปออกทริปขี่ชิวๆมันไม่ได้นะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยว ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดู ตัวนี้ดีกว่าก้านสูบนี่ ก็หลวมแล้วนะครับเนี่ย
มีนาเมษา
เนี่ยเห็นไหมครับ ก้านสูบนี่ก็หลวมแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่ามันจะใช้ก้านสูบของรุ่นอะไรได้นะครับสำหรับเจ้า dt175 คันนี้นะครับ เพราะจานไฟนี่ผมก็แปลงของ JR ใส่ไปสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ